สวัสดีนะครับนายซีพีคิงทุกท่านครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนักช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe มาแชร์ช่องของเรากันสักนิดนึงก่อนนะมาแจ้งโกไทม์รอบนี้กันก่อน พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็คไม่ติดอย่างละสี่เกมนะครับในนี้ก็จะเป็นการแจ้งเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออก็ยังต้องพึ่งดวงพึ่งฝีมือกันด้วยนะมาพี่คิงเลือกแมวมาวันนี้ดูในกลุ่มสักนิดนึงเออวันนี้คึกคักกันตั้งแต่เช้านะวันหยุดไม่ไปไม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันเหรอนะเพราะกูก็ไม่ไปเหมือนกัน ขี้เกียจ คนวันหยุดคนมันเที่ยวเยอะนะพี่คิงไปเที่ยวมาก่อนหน้านี้แล้วนะเออก็ไปทำบุญมาก็อนุโมทนาสาธุกันด้วยนะครับนะอ่ะประมาณนี้ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงบรรยากาศในกลุ่มก็ค่อนข้างจะคึกคักตั้งแต่เช้าเนี่ยเห็นไหมเออก็จะมีการแจ้งเกมลงสมมติคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆแบบนี้นะเพื่อนๆก็จะแคปมาลงมาบอกเนี่ยเห็นไหมคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตามเพื่อนๆในกลุ่มได้หรือว่าดูตามโกไทม์ก็ได้นะครับนะแต่ย้ำทุกรอบว่าเลือกเกมที่เราถนัดกันก่อนนะเออจะได้พอเล่นเป็นกันนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยมาเราลอง test เจ้าแมวเกมแรกของวันมาดูกันว่าจะจ่ายให้เราไหมไปลองดูกันไป ไอ้เชี่ยมาสามร้อยนะมาลอง test กันดูสิอ่าเป็นยังไงเจ้าแมวเหมียวของเราวันนี้นะ หลังอัปเดตมายังไม่ได้ลองเลยนะเออ รู้สึกว่าหลายคนไปกระจุกกันอยู่กับสาวถ้ำน้องหน้ามนของเราเมื่อวานโอ้โหเมื่อวานจ่ายดีมาก จ่ายดีมาก ไม่ได้อวดแต่เมื่อวานอารมณ์ดีมากกูแตกทั้งวันเลย โอ้โหเนี่ย จริงบทจะมาก็มาแบบเนี้ยเออแต่วันไหนไม่มาก็แบบ นะยากเย็นชีวิตมันชักยากเย็นเออแต่เมื่อวานกดยังไงก็แตก นี่ มาดูไม้นี้กันยังไงเดี๋ยวเราจะลองซื้อดูสักรอบไหม ฟับ โธ่โอ้แต่วันนี้เงียบจังวะโอ้สี่สิบบาทหายวับไปเร็ว เอ้ย อย่าบอกเราใช้แต้มบุญของเมื่อวานไปหมดแล้วนะไอ้ไม่แน่โย อ่า เค สาม ได้เอ้ยดูดีเออคิวเค เค combo สามดอกอ่ะมา combo มาสวยๆอย่างนี้ต้องลองซื้อดูสักรอบนะ ไม่แถมเลย อ่ะไม้แรกมาดูกันสิบหมุนแรกของเราเป็นยังไงเออโอ้โหเคสักนิดก็ได้นะ เออซูชิก็ได้นะลายสวยๆเอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้อย่าคำนวณอย่าว่าวหมดเออ มา เจ สอง ได้ไหม โอ้โหแล้วพี่คำนวณไปไหนแล้วแมวมาดีจังเลยคำนวณไม่มีเลย เอ้ยไม้แรกไม่เอาไม้แรกไม่เกลือ อ่ะ ยังไงเหลืออะไรให้กูลุ้นโอ้ยดู แม่งเข้าปั้น เอ้ยเอ้ย เอ้ยยังไง รอบแรกฟรีในไปเลยไหม มาลูกมามาลูกมามาลูกมา มาลูกมา โอ้โห อืมแล้วคูณเยอะแยะแล้วไม่คำนวณเลยเว้ยเฮ้ย เออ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  โอ้แม่ง เอ้ยได้อยู่ เข้าพันสามเออสวยเข้าพันสามเข้าพันสามเข้าพันสาม โอ้ ถ้าเข้าพันสามอาจจะกำไรสักนิดสักหน่อยนะเออเว้ย โอ้ไม้แรกโดนแล้ว ร้อยยี่สิบขาดทุนเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าขาดทุนโหดแม่งคูณยี่สิบหกเลยนะ พวกเราว่าทิ้งหมดเลยเสียดายแมวมาดีๆ อืม อืม โหนี่คำนวณด้านนอกไม่ค่อยสู้ดีเว้ย เออเอาหน่อยพี่ มา อือหือ อือหือมันจะเงียบอะไรขนาดนี้ล่ะพี่ครับ โอ้โหแล้วนั้นตัวแพงแล้วก็ไม่คำนวณสักหน่อยเหรอ เออ มีอะไรบ้างมาอย่างละตัวโอ้โหหมดสิทธิ์ลุ้นเลย พวกคำนวณด้านนอกไม่ดีเลยเว้ยวันนี้โอ้ถ้าไม่รวมช็อตเมื่อกี้ตอนแรกที่สามสิบสี่สิบนั่นคือเงียบกริบเลยนะ อืม อืม โอ้โห ไอ้มาเว้ยเฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยปังโอเค เย้ เอาเว้ยกระโดดเบ็ดมาดอกแรกเกือบสองร้อยอยู่นะ เออมันได้อยู่ อืม อย่างเงียบพี่โอ้ยดูลายดิ เอ้ย อืม อืมโอ้นี่คำนวณด้านนอก โอ้เอ้ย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 ได้ดอกนี้ได้อยู่แปดสิบยังไงมีคอมโบไหมอืม โอ้แม่งลายสวยๆหลายรอบอะนะมา รอบสอง เบ็ดหกดูท่าจะมีครับเอ้ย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 อะไรวะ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  โอ้แม่ง อย่ามากระตุกดวงกูนะไม่เอานะกูบอกก่อนนะ ฟับฟับอ่า เจ สองกระปั้น โอ้แล้วแมวมาดีเนี่ยคำนวณไปไหนหมดเนี่ยเอ้ย เอ้ยเออเอาหน่อย J K สอง K อ่า มีอะไรบ้างวะไหนโอ้โหแล้วแม่งมาอย่างละตัว เอ้ยไม่เอาแบบนี้โอ้โห มีแต่แมวไม่มีคำนวณเลยเว้ยเออ เออ อย่าให้พี่ผิดหวังน้องเออ เค สาม เค สอง เค อือ โอ้โหแม่งยับเลย โอ้ โอ้สองไม้ตายสองไม้เลยเว้ย อุตส่าห์มาดีๆเนี่ยเอ้ยแล้วมันให้เราไม่ได้ สักนิดนึงก็ดีนะที่จริงนะ โอ้นี่ซื้อไม่จ่ายเลยสองไม้เว้ย เออ ยับเยินยับเยิน อือหือดู อืม โอ้โห เอ้ย เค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 เออยังกลับมาได้เว้ยเฮ้ยเออ เค โอเค เฮ้ยมันเหนื่อยจังเลย เออ จ่ายยากจ่ายเย็นจังเลยเราวันนี้น่ะโอ้โห แต่ก็เอ้ย ยังไง ได้ไหมให้กูเถอะนะ โอ้ยอย่าให้ชีวิตมันรันทดเกินโอ้นี่ซื้อสองรอบไม่จ่ายสองรอบเลยนะ โอ้โหไม่น่า อ้ายยังมาไว้เฮ้ย เฮ้ เบ็ดสิบลูกพ่อโอ้โหไอ้ลูกเลิฟ อย่าให้พ่อผิดหวัง จัดไปลูกแจมแจมเบ็ดสิบมา เอ้ยอะไรของมึงโอ้ โอ้แล้วคำนวณไปไหนหมดเนี่ย สิบอือหือ โอ้แม่งมาแต่แมวแล้วคำนวณไม่มีเลยเว้ยโอ้โหแล้วหกเจ็ดหมดแล้วว่าวทิ้งหมดโอ้ยวายมึงก็อยู่ผิดที่ เอาหน่อย เอาหน่อยพี่เอาหน่อยโอ้โห อะไรมันจะเค็มขนาดนี้ อืม กลัวไหมนะโอ้โห แม่งเซ็งโอ้ขนาดเบ็ดสิบยังไม่จ่ายเลยเว้ย โอ้นี่ต้องหวังพึ่งกระแตกนอกอะไรพี่คิงว่า อืม สิบหนึ่ง โอ้โหอันนี้มันจะเงียบอะไรขนาดนี้ เอ้ยมา สองร้อยเคยังไง ไว้เออ ลูกพ่อลูกพ่อสิบหนึ่งอืมแล้วสิบหนึ่งลงแล้วพอได้ เฮ้ย โอ้แม่งวันนี้กูรอดกับแตกนอกอย่างเดียวเลยเว้ยเออฟับฟับ อุ้ยได้อยู่ร้อยหกสิบยังไง เอ หนึ่งอืมได้คิวพัดสอง เอ หนึ่งอ้ายแล้ววายมึงอยู่ผิดที่อีกแล้ว โอ้โห มา ลองซื้อดูสักรอบหงุดหงิดแล้วเนี่ย มาวัดกันให้มันจบจบ จ่ายก็จ่ายไม่จ่ายก็มึงก็เอาไปหมดเลยวันนี้นะโอ้นี่พี่คิงยอมไม่พี่คิงดันไม่ขึ้นเลย โอ้แตกนอกแต่ว่าแตกนอกพอได้ลุ้นอยู่นะเอาจริง อืม โอ้มาแต่แมวจริงเว้ยวันนี้ โอ้เพิ่งเคยเจอเนี่ยเล่นซื้อเอ้ย เออโอ้ยดอกละร้อยมาแล้วครั้งแรก โอ้ย โอ้นี่ร้อยแรกของวันดู ดีใจอย่างนั้นได้หนึ่งพัน โอ้ตัวนี้แข็งจริงแข็งจังเลยเว้ยโอ้โหแล้วดูแมวดิเฮ้ยแมวมาแม่งรัวๆเลยเราแต่ไม่ให้พัดเออ เอาหน่อยพี่สิบมาเคขยับมาลูกมาเคอะไรก็ได้เออ โอ้โหแม่งสี่สิบดีใจยังครับสี่ร้อยเออครับมาดอกนี้ซูชิหนึ่งทีอืมทำไมให้อีกแล้ว โอ้โหซูชิหนึ่งเอหนึ่งก็ได้เนี่ยเฮ้ยเคเออ ซูชิหนึ่งทีกูขอร้องแล้วกูกราบอ้ายมาสักทีโอ้สี่ร้อยยังไงมีเออได้อยู่เออ มาแล้ว โอ้โห หกร้อยสามสิบสาม โอ้โหจะจ่าย หนึ่งพันได้ไหมกลมๆเอ้ยเอออุ้ย อุ้ย ยังไงอุ้ยยังได้อยู่ โอ้โหคอแตกไปเลยวันนี้เออมาโอ้โหบทจะมาก็มาเร็วๆเอขยับมาลูกมาอีกสักนิดได้ไหม เออ โอ้โห ดู กว่าจะจ่าย โอ้ bet หกจ่ายสองพันมึงดูแล้วเมื่อกี้ bet สิบจ่ายห้าสิบบาท โอ้โหเลิกพอวันนี้โอ้แม่งเกมสุดจะแข็งเลยวันนี้ยอมจริงๆว่าแม่งเกมแข็งมากโอ้แต่ดวงกูแข็งกว่า โอ้ยเกือบเอาตัวไม่รอดวันนี้ไอ้แมวดูโอ้ถ้าเมื่อกี้ช็อตสองสองหมุนสุดท้ายถ้าไม่คำนวณนี่กูตายห่านะกูบอกเลยโอ้นี่เกมแข็งจริงแข็งจังเลยวันนี้โอ้โหช่วงวันหยุดด้วยนะ อ่ะโอเคไม่ต่อแล้วนะครับโอ้เกือบไม่รอดนะวันนี้ยังดีดูเข้าฟรีก็แล้วอะไรก็แล้วนะแต่ก็ยังถือว่านะยังถือว่ายังดีที่ยังจ่ายให้ bet นี้เนาะโอ้สี่ไม้จ่าย bet สี่ไม้จ่ายรอบเดียวโอ้โหแม่งสุดจะแข็งอ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอดูโกไทม์รอบหน้าเดี๋ยวถ้ามีเกมไหนน่าสนใจเดี๋ยวคิงจะมาจัดนะครับอาจจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ